คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซตัวหนึ่งนะครับซึ่งเกิดได้บ่อยเนี่ยที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการเผาไหม้ คือเวลาเราเผาไหม้ของไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดก๊าซหลักๆเนี่ยนะก็คือคาร์บอนไดออกไซด์อีกตัวหนึ่งคือคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับคราวนี้คาร์บอนมอนอกไซด์นี่จะเกิดในกลุ่มของพวกการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นอกจากนั้นยังเกิดจากปฏิกิริยาเคมีบางชนิดด้วยนะครับตัวเขาเองเนี่ยจะ แย่งออกซิเจนจับกับเม็ดเลือดแดงความสามารถที่ร่างกายเราจะส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงหัวใจก็จะแย่ลงใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดการขาดออกซิเจนต่อเนื้อเยื่อต่างๆนะครับเราก็เลยอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ มีคนสตาร์ทรถใช่ไหมแล้วก็นอนอยู่ในรถแล้วก็มีการเสียชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นรถที่ไม่ได้ตรวจเช็คสภาพแล้วมันเหมือนมีท่อไอเสียขาดอาจจะเคยได้ยินนะท่อไอเสียขาดไอเสียเข้ามาในรถไอเสียตรงนี้ก็คาร์บอนมอนอกไซด์อันนี้นั่นเองนะครับทำให้เสียชีวิตก็เพราะอวัยวะสำคัญเนี่ยไม่ได้รับออกซิเจนแหละเพราะว่าออกซิเจนไม่สามารถที่จะขนส่งไปหาอวัยวะสำคัญได้นะครับ เป็นอาการของการที่ร่างกายเนี่ยขาดออกซิเจนถ้าได้รับเยอะๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะวูบหัวใจหยุดเต้นได้ทันที นะครับหมดสติหัวใจหยุดเต้นได้ทันทีนั่นคือแบบรุนแรงเลยนะ ถ้าเป็นแบบที่รองลงมาอาการเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจนมากมันเหมือนการขาดออกซิเจนอ่อนๆก็คืออ่อนเพลียมึนศีรษะเวียนศีรษะนะครับคลื่นไส้ การปฐมพยาบาลที่สำคัญที่สุดคือเอาเขาออกจากพื้นที่ที่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ระหว่างนั้นเราก็โทรเรียกรถพยาบาลไปด้วยคนที่เข้าช่วยนะครับอย่าเข้าไปช่วยแล้วอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเดี๋ยวจะไปเป็นคนป่วยไปอีกคนนึงนะครับเนาะแล้วก็ค่อยเริ่มการประเมินว่าจะต้องกู้ชีพ CPR ไหมในรายที่ได้รับเยอะได้รับนานเนี่ยบางรายเนี่ยนะครับจะเกิดการพร่องออกซิเจนนานพอแล้วอาจจะเกิดการบาดเจ็บของสมองบางส่วนนะครับอาจจะทำให้เรื่องของความคิดความจำช้าลงหรือว่าอารมณ์สวิงในอนาคตได้ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้คุณหมอเขาประเมินในบางรายจะต้องมีการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ กลุ่มของคนเดินทางก่อนเนาะตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับท่อไอเสียเราอยู่ดีไหม ตัวกรองตัวแยกท่อไอเสียท่อไอดีออกจากกันยังทำงานเป็นปกติไหมนะครับก็เวลาถ้าจะนอนในรถเนี่ยไม่ควรจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะครับจะลดกระจกลงบางส่วนแล้วก็ดับเครื่องนอนอย่างนั้นก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ